ก็ไปร้องคือแบบเราว่าอ้าวเราต้องร้องชาคีล่าเราต้องชาคีล่านิดนึงเราก็แต่งไปเต็มเลยอะไรเงี้ย
อืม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  สะบัดใหญ่
ไม่เลยค่ะร้องเพลง
เอาไม่สะบัด
<laughs> ได้แค่นี้ก็คือแบบว่าร้องเพลงช้าๆก็ร้องอันนี้แล้วร้องไปสักพักหนึ่งโอเคพอครับแล้วก็เออหนูยังไม่ได้ร้องท่อนพีคเลยค่ะ ก็บอกเขางี้คือมันมีท่อนโชว์ของมันที่เราเตรียมมาเลย
อืมอืม
หนูยังไม่ได้ร้องเลยค่ะเอาไม่เป็นไรพอแล้วแล้วก็ เอา fail เลยอะเราแบบ
อืม
เฮ้ยแล้วฉันจะผ่านเหรอท่อนที่ฉันเผา
แล้วตอนนั้นใครฮะตอนนั้นเป็นใครอืม
คือก็คือพี่หนุ่ย
อืม
ภาสกรนะคะก็แบบหยุดมาหยุดเราแล้วเออหนูยังไม่ได้ร้องอ๋อไม่ต้องพอแล้ว เราก็ไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นที่เขาพูดคือแบบเออฉันเอาแกแล้วแหละแกไม่ต้องร้องต่อเราก็ไม่รู้เรารู้เลยว่า ทำไมอ่ะเรายังเหลืออีกท่อนนึงเราต้องการร้องท่อนนี้อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็แบบเขาก็บอกว่าอ่ะร้องเพลงไทยมาเพลงหนึ่ง
อืม อืม
เราก็ร้องเพลงก้อนหินละเมอที่ครูเราแบบเหมือนแบบ arrange ให้
อ่าพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอ่า
อะไรเงี้ยค่ะก็เออ
ลองร้องเสร็จพอแล้วนี่ไหมพอแล้วเหมือนกันนะ
พอพอเสร็จ ก็เออถอดหมวกสิฮะเออ ถอดไม่ได้ค่ะไม่ได้เซ็ตผมมา ค่อยถอดหมวกหน่อยอะไรเงี้ยบอกอืมแต่นี่มันหมวกพ่อหนูหนูอยากใส่ไว้อะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเราก็ไม่มั่นใจเราก็ไม่อยากจะทำใช่ป่ะเขาก็แบบ เออถอดเถอะ อยากเห็นใบหน้าอะไรเงี้ย เราก็ถอดด้วยความรู้สึกทำไมต้องให้เราถอดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จำแบบอีเด็กคนนี้มันต้องแรง
อ๋อ
เข้าบ้านมันต้องแรงแน่ๆอะไรเงี้ยโดนภาพลักษณ์ภายนอกหลอกซะสนิทว่ามันต้องแรงเพราะแต่งตัวชากีล่าแล้วก็พูดจาแบบว่ามีเออมีแบบมีปัญหาข้ออ้างอะไรตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ กวนกวน
ก็เลยได้เข้าบ้านไปเพราะเหตุนี้
อ๋อ
<laughs> จริงๆแล้วทุกคนพอจีนไปถามทีมงานทุกคนบอกว่าฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะเป็นคนที่โก๊ะขนาดนี้
อ๋อ
เพราะว่าฉันตอนดูแกออดิชั่นเนี่ยแกดูเป็นคนแบบแรงๆแบบใส่คอนแทคสีม่วง แบบชุดตะข่ายพูดจาแบบว่ามีเถียงกับกรรมการอะไรเงี้ยฉันไม่คิดว่าแกจะเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ย
อ๋อไม่คิดว่าจะแบบว่านิ่มๆเหมือนกันนะไม่ได้ไม่
เออไม่
อ่าไม่ได้แบบ
ไม่คิดว่าเราจะแบบอ๋อจริงๆแล้วเป็นอีเพิงคนหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ไม่คิดขนาดนี้
แล้วตอนนั้นสุดท้ายเขาเอาเข้าไปกี่คนสิบสิบสองอ่าสิบสอง
สิบสองค่ะ รุ่นแรกจะเป็นสิบสองคนโอ้โหร้องไห้
สิบสอง
คอแตกกันทีเดียว
เออเออแล้วเข้าไปแล้วเป็นไงฮะเข้าไปแล้วปรับปรับตัวนานไหม
ก็ ไม่จริงๆก็ไม่ได้มากอะไรนะคะคือเหมือนกับแบบว่าด้วยความที่เราต้องไปทำกิจกรรมกับเพื่อนสิบสองคนเนี้ยตามสื่อตามแบบแนะนำตัวกับหนังสือพิมพ์หรืออะไรก็ตามแล้วก็
อืมอืม อืม
เขาจะมีเอ่อเหมือนกับ วันละลายพฤติกรรม ก่อนเข้าบ้าน
อืม
ประมาณสองวันที่บางแสน
วันละลายพฤติกรรมเออ
ใช่ค่ะคือรุ่นจีนจีนไม่รู้ว่ารุ่นอื่นทำหรือเปล่าแต่รุ่นจีนทำคือมันเป็นวันที่แบบเด็กทุกคนจะต้องกลายเป็นเด็กตัวเล็กๆไม่รู้คุณจีนอาจจะเป็นนักร้องโรงเรียนออฟอาจจะเป็นนักร้องเชียงใหม่ซีแนมอาจจะเป็นนักร้องเอ่อชนะประกวด อาร์ เอส หรืออะไรมาไม่รู้เป็นนักร้องผับที่เก่งมากอย่างพี่วิทย์แต่ทุกคนต้องกลายเป็นเด็กธรรมดาในสองวันนี้
อืม อืม
คือเขาจะแบบอัดเราเต็มที่เขาจะไซโคเราเขาจะแบบทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเรายังไม่ได้ถึงไหนนะ
อืม
เราเป็นแค่เด็กธรรมดานะที่ เราจะต้องมา เหมือนกับแบบสะสม
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเออเรียนรู้อืมอืม
สะสมความรู้ใหม่ในบ้านนะอะไรเงี้ย คือเขาจัดการเทน้ำในแก้วเราออกสักเกลี้ยงเลยค่ะ
อืม
เกลี้ยงจนแบบแทบเราจะไม่เหลือแก้วกันเลยทีเดียวคือโดนอัดกันหนักมากสองวันที่อยู่บางแสน
อืม อืม
แล้วพอเข้าบ้านมาเราก็แบบ เอาว่าเรา เราคงจะต้องเจออะไรอีกก็เริ่มทุกคนก็เริ่มทำใจแล้วว่า
อืม อืม
มันคงไม่ได้ง่ายมันคงไม่ได้สบายมันถึงกินนอนแล้วก็เรียนร้องเพลงแล้วอะไรเงี้ยมันคงจะมีอะไรที่หนักกว่านั้นอีกอะไรเงี้ย
อืมอืม แล้วคิดไหมคะว่า เอ เอฟ หนึ่ง A รายการเอ่อวาไรตี้แบบนี้คิดไหมว่ามันจะ popular คนจะมาโหวตมาถือป้ายให้เราเฮ้ยพี่ยังไปถือนะ
อืม
V อะไรนะ V สอง
วีวีหนึ่งอะ
V หนึ่ง
วีหนึ่งแต่ได้ที่สองน่างง <laughs> ฮะ
เออ V หนึ่งได้ที่สองเออใช่มี V มีอะไร รู้สึกตอนนั้นเออประกวดเออรอบชิงชนะเลิศที่ ตรง รามคำแหงอะ
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวมูนสตาร์มีมีมูนสตาร์แล้วก็มีไปทัน
ใช่ป่ะ มูนสตาร์ก่อน อันสุดท้ายที่เนี้ย
อินดอร์
อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเออยังจำได้เลยอืมใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบคาดเดาไม่ได้นะคะคือด้วยความที่มันเป็นครั้งแรกแล้วเราก็แบบมันไม่มีตัวอย่างให้เราดูเราก็รู้สึกว่า
อืม อืม
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ
อืม
อย่างถามว่าจีนรู้จีนรู้ตัวนะว่าทุกอาทิตย์เนี่ยจะพอเพลงจีนจบเนี่ยจะมีคนกรี๊ด หลังจากร้องเพลงจบเนี่ยให้เยอะมาก
อ่า
จีนรู้สึกได้เลยแต่ว่ามันก็เหมือนเวลาจีนร้องงานโรงเรียนนะคะจีนรู้ตัวว่าจีน ไม่รู้เวลาระหว่างร้องเพลงจีนร้องเพราะแค่ไหนแต่จีนต้องจบสวย
อ่า
จีนต้องจบสวยไว้ก่อน คำสุดท้ายของเพลงมันจะต้องจบอย่างสวยงามทุกครั้งเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องตบมือให้จีนแบบ แบบพร้อมใจกันตบมือให้จีนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นร้องที่โรงเรียนหรืออะไรก็ตามเรารู้สึกเฉยเฉย
อ่า อ่า
เฉยๆว่าอืมมันก็ไม่แน่หรอก
อืม
ยังมีพี่จุ้มจิ้มอีกที่โหขยันที่เป่งเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงแกซ้อมสักสิบแปดแล้วอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเราทำอะไรอ่ะ
แต่จุ้มจิ้มเขาจะโดนหนักไงนะ
ใช่ค่ะใช่
โดนว่าร้องเพี้ยนแล้วก็ปรับปรุงขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็เพี้ยนอีกแล้วทำไมคนนู้นออก
อืม ใช่ ใช่
ใครนะปอเหรอ
อ่าใช่โอ้โหพีคสุดเลย
ปอ ปอนี่พี่จำได้ขึ้นใจเลยปอออกทุกคนโมโหมากทำไมไม่ใช่จุ้มจิ้มนะจนกระทั่งฮะแต่เราไม่รู้เหตุการณ์ในบ้านว่าอะไรมันเกิดขึ้นข้างนอก
<laughs> ใช่ ใช่ ไม่รู้ไม่รู้จริงๆเพราะว่าคืออย่างพี่จุ้มจิ้มเนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าเขายังคุยกับเราเลยว่า อ้าวตกลงต้องร้องเพลงด้วยเหรอวันที่ทีมงานบอกว่าเออมันจะ ตกลงแล้วคือมันจะรายการมันจะเป็นงี้งี้งี้บอก อ้าวไปร้องเพลงเหรอพี่จุ้มจิ้มพี่ไม่รู้นะเนี่ยแล้วเขาก็มาบ่นให้เราฟังว่าเขาคิดว่าแบบประกวดแบบ casting คนเข้าไปวงการแบบเขาก็ตั้งใจมาเป็นแบบ cast พิธีกรพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เผอิญว่าเรามีความสามารถที่พิเศษที่เรียนเปียโนมาเล่นเปียโนได้แล้วก็เลยมาโชว์ คือทุกวันนี้เราก็ยังจำได้เลยว่าพี่จิ้มเข้ามาโดยที่ต้องการที่จะมาเป็นพิธีกร แต่ เข้ามาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็มันก็เลยแบบว่าเออรายการนี้มันเป็นครั้งแรกจริงๆที่แบบหลายๆคนเข้ามาด้วยความแบบ ด้วยความที่เออคือทุกคนกำความฝันอันนึงมาแล้วแหละของตัวเองแต่ว่าไม่รู้ว่าหนทางที่เรากำเนี่ยเราเราจะต้องยื่นไปให้ใครหรือเราจะต้องทำกับมันยังไงอะไรเงี้ย
ยังงงๆอืมเพราะว่าเป็นรุ่นแรกอย่างรุ่นสองเขายังเห็นรุ่นหนึ่งอยู่ในบ้านนะรุ่นสามรุ่นสี่ก็เห็นรุ่นอื่นๆแต่รุ่นนี้รุ่นแรกไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ อืม อืม เออคือมันก็งงคือแบบเราเราอย่างอย่างอาย้อนไปที่ว่าพอเรารู้สึกว่ามีคนกรี๊ดเราทุกสัปดาห์จริงๆอะไรเงี้ยแต่ มันไม่รู้เลยว่าอ้าวแล้วคนพวกนี้จะโหวตให้เราเปล่า
น่า
เพราะเราเพราะเราไม่ใช่คนที่แบบบุคลิกแบบน่าเสน่หาอะไรมากมายไม่ใช่คนขยันไม่ใช่แบบเด็กหน้าตาน่ารักหรืออะไรก็ตามเราก็เป็นเด็กแบบเพี้ยนเพี้ยนโก๊ะโก๊ะเพิงเพิงไปวันๆอะไรเงี้ยเราเราจะรู้ได้ไงว่าเขาฟังเราแล้วเขาเห็นเราในบ้านแล้วเขารู้สึกว่าอ๋อคนนี้แหละใช่คือคนที่ฉันจะแบบโหวตให้
เรารู้สึกไหมเวลาอยู่ในบ้านกันเองเรารู้สึกไหมว่าใครใครคะแนนนำใครคะแนนตามหรือว่าอะไรเราไม่รู้เลยใช่ไหม
มันเป็นการจินตนาการมากกว่าค่ะอย่างเราคิดไว้แล้วว่าพี่วิทย์นี่ต้องโหวตอันดับหนึ่งแน่ๆเราคิดว่าพี่วิทย์ออฟ ออฟน่ารักมากอยู่ในบ้านคือมีเสน่ห์คือแบบ โดนด่าก็ยังรู้สึกว่ามันน่ารัก
อืม
โดนมันด่า เรายังรู้สึกว่ามันน่ารักเออคือมันเป็นคนอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าโอ้ยนี่โหวตมันต้องเยอะแน่ๆอะไรเงี้ยหันหันขวาไปเจอพี่น้ำตาลโอ้โหพี่น้ำตาล
นี่ว่า โอ้สวยเลยใช่ไหม
สวยมากเซ็กซี่โคตรแบบ โอ้โหเราก็ไม่รู้ตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้อัตราส่วนว่าคนดูเรียลิตี้ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายหรือผู้ผู้ชายโหวตน้อยผู้หญิงเราไม่รู้
อ่าอ่า
ว่าโอ้โหคะแนนโหวตจากผู้ชายฉันคงไม่ได้หรอกเพราะคนนี้แหละอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วหันไปเจอเออเนี่ยแหม่มก็จะเป็นเพศเดียวกันแล้วหันไปเจอ นุ่นแนนอีกเงี้ยเรารู้สึกว่า สองพี่น้องคู่นี้มัน คือมันเป็นความเป็นความชัดเจนในแบบของเขาอะค่ะว่าเออเฮ้ยเขามาคู่กันแล้วเขาเป็นพี่น้องที่แบบเต้นเก่งร้องเก่งทำอะไรก็ได้มีประสบการณ์ด้านการเต้นการออกคอนเสิร์ตมาก่อนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออคนเขาอาจจะชอบคนแบบนี้ก็ได้มั้งเพราะนุ่นแนนก็เป็นคนพูดจาฉะฉานเป็นคนฉลาดคิดฉลาดพูดอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมไม่รู้ว่าเราจะยังไง
อ๋อ
อะไรเงี้ย
แต่มันก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถจะรู้ได้เลยนะจนกระทั่งเหลือหก
ใช่ค่ะ